สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะอยู่ในช่อง Nalin Story นี่ ก็วันนี้นะคะแยมจะมาเปิดกล่องสุ่มของร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านใน ไอ จี เนาะเดี๋ยวแยมจะทิ้งชื่อร้านไว้ให้นะคะ กล่องสุ่มนี้เนาะราคาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็คือสปอนเซอร์นะคะก็คือคุณแม่ของแยมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกล่องกันเลยหน้าตาประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาจะส่งมาทางไปรษณีย์เนาะ ร้านของเขานะคะจะมีกล่องสุ่ม เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประมาณนี้แหละ จำไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องสุ่ม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันเลย ก็ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะ
ร้านของเขาอ่ะมันจะมีแบบโอนแล้วก็แบบ ซี โอ ดี ด้วยนะคะ ก็คือปลายทางเนาะ มันก็ไม่ต้องโอนให้ยุ่งยากนะคะ สามารถจ่ายหน้าบ้านได้เลยเนาะ ร้านเขานะคะมีรีวิวการส่งของแล้วก็อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวแยมจะทิ้งรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปดูใน ไอ จี เขาได้
ก็วันนี้นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อของแยมนะ ไปข้างนอกนะคะ แยมก็เลยอัดวิดีโอวันนี้เลย <laughs> ไม่มีอะไรทำนะคะ คือแบบความลับแตก <sighs> นี่ทุกคนกล่องมันจะเป็นแบบนี้เลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โหทำไมไม่รวย ร่วงนะคะ ร่วง เอาใหม่นะ นี่นะคะแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวแยมจะมารีวิวให้เป็นแบบทีทีอันเลย ทีละอันนะคะ นี่อันนี้นะคะจะเป็น เป็นซองอะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นซองของแถม หรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวแยมจะมาแกะให้ดูนะคะ เขาก็จะมีแบบสติกเกอร์ thank you นะ อันนี้แยมก็มีนะคะ ก็อาจจะแกะอะไรไปบ้างเนาะ ซองเขาน่ารักเนาะ เป็นลายจุด ร้านทุกร้านมันก็ต้องทำให้น่ารักนะคะ ต้องดึงดูดลูกค้า โอ้ย อันนี้นะคะจะเป็น เป็นอะไรวะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน เป็นคล้ายๆ Post-it เนาะ เป็น Post-it เล่มนะคะ มันจะเก็บได้อย่างนี้เนาะ แล้วก็มันก็จะดึงแบบเป็น Post-it ให้ได้นะคะ อันนี้สีเหลืองเนาะ น่ารักเนาะ นี่ อันนี้แยมสั่งมาเป็นกล่องสุ่มเครื่องเขียนนะคะ เครื่องเขียน เอ่อ มันก็จะเป็นเครื่องเขียนล้วนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ สมุดจดบันทึกอะไรพวกนี้ค่ะ สมุด สมุดบันทึกแบบมินิเนาะ ไซส์เล็กนะคะ ก็เดี๋ยวแยมจะไปให้เร็วๆเลยเนาะ นี่อันนี้มันจะเป็น Post-it นะคะ Post-it นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย น่ารักเนาะ หมดแล้ว <laughs> โบเบ มาดูของต่อไปกันเลย แล้วก็อันนี้นะคะ มันก็น่าจะเป็นของแถมนะคะเพื่อนๆ มันเป็นสติกเกอร์ die-cut เนาะ แบบเป็นแผ่นนะคะ อุ้ยแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสมุดสีดำเนาะ ก็ได้คุ้มอยู่นะ เป็นสมุดบันทึกแบบนี้เลย เดี๋ยวเยมจะเปิดให้ดูนะ นี่มันจะเป็นคล้ายๆกับ ก็เป็นสมุดบันทึกอะ เป็นสีดำเรียบๆนะคะ ดูเรียบหรู นี่ น่ารักเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์แผ่นเนาะ เป็นอะไรไม่รู้หมีเหรอ ถ้าใครรู้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ นี่สติกเกอร์อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แผ่นเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Post-it นะ Post-it แบบมีกาวในตัว นี่ เห็นลายไหมเอ่ย แสงมันแยงตาเนาะ นี่ก็ Post-it นะคะเพื่อน สีน้ำเงินเนาะ อันนี้จะเป็นอะไรวะ
เป็นสายรุ้งอ่ะเดี๋ยวแยมลองแกะมาให้ดูนะคะ นี่ แล้วก็แบบมีเป็นสายห้อยแบบนี้นะคะ อ๋อ มันข้างหลังมันจะแบบให้ติดนะ มันคืออะไร อ๋อ มันน่าจะเป็นที่ใส่กุญแจหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ น่าจะเป็นที่ใส่กุญแจเนาะ ก็น่ารักดีนะ เป็นแนวแบบสีแดงๆเนาะ ใส่รุ้งนะคะ ข้างหลังก็จะมีให้แบบให้ติดเนาะ เป็นนกฮูก ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นแบบเป็นที่แป๊กนะคะ เป็นที่ให้ติดอย่างนี้เนาะ
เราจะไม่มัวไร้สาระนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสติกเกอร์กล่องนะคะ กล่องเขาอาจจะบุบนิดนึงเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไม่ซีเรียส เปิดยังไงล่ะ
ช่างมันเถอะนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น อะไรวะ สติ๊กเกอร์กล่องนะคะ คือแบบแยมเป็นคนลืมง่ายมาก ขอโทษด้วยนะ
ชู อันนี้มันก็คืออะไรไม่รู้แต่เขาแพ็คมานะคะกับแรปนะ โอ้โห ไม่ใช่แรปสิเป็น bubble นะคะ bubble ไม่รู้อะไรของแยมเนาะ ชู คือวันนี้แยมก็ว่างเนาะแยมก็มาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ คืออะไร หน้าตาของซองมันจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแยมจะลองแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ก็แกะเลยเนาะ อ๋อ มันเป็นกระจกนะคะเพื่อนๆ นี่ เพื่อนๆสามารถลองไปสั่งดูได้นะคะ อันเนี้ยแยมบอกให้ให้ร้านเขานะคะ ใส่คุ้มๆมาเลย <laughs> ร้านเขาก็ไอ้นี่เนาะ
เสียงอาจจะเสียงมันอาจจะรบกวนนิดนึงนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ
นี่มันก็แบบมันจะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลย น่ารักนะคะ แล้วดูกล่องเขาดิ ใส่ มาเต็มมาก คลิปนี้อาจจะเกินสิบนาทีนะคะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน นี่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะแบบแพ็คมาอย่างดีเลย มันจะเป็น ตะกร้าเหรอ หรือว่าอะไรไม่รู้ใส่ปากกานะคะ ก็จะเป็นลายนี้เลยนะ สีชมพูวิ้งวิ้งน่ารักเนาะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น
เยอะแยะมากมาย บ้านแยมคงรกแล้วแหละ เครื่องเขียนเต็มบ้าน
มันน่าจะเป็นถังขยะเหรอ มันเป็นคล้ายๆแบบที่ใส่ของอะค่ะ เป็นกระปุกออมสินเหรอ ไม่แน่ใจ มีใครมาหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ มันน่าจะเป็นกล่องอะไรสักอย่างอะนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม คล้ายๆกับกล่องใส่อะไร จะเปิดยังไงล่ะ อ๋อ เหมือนจะเป็นที่ใส่ของนะคะ หรือว่าเป็นอะไรสักอย่าง ปิดอย่างนี้นะคะ เหมือนถังขยะเลย แต่ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นที่ใส่ของอะไรบางอย่าง เดี๋ยวแยมขอเช็คไอ้นี่ก่อนเนาะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็เก้าโมง
ยี่สิบสามแล้วเนาะ ไม่มีอะไรมากหรอก แยมให้ดูเวลาเฉยๆ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจเนาะ เป็นพวงกุญแจนะคะ นี่น่ารักเนาะ ถ้าไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแบบแสงมันอาจจะแบบไอ้นี่หน่อยเนาะ อันนี้เป็นไม้บรรทัดนะคะ ครบเซตเลย พอเปิดเรียนมาก็ใช้ได้เลยนะคะ แบบมีทุกอย่างไม่รู้ว่ามีดินสอปากกาอะไรด้วยไหม นี่อันนี้แยมก็เคยมีนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่มีลายนี้เนาะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แบบเป็นแผ่นยาวๆนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดคัตมายัง แต่ก็อย่าไปสนเลยนะ น่ารักเนาะ นี่ มีสองแผ่นนะคะ มีสีโอรสกับสีเขียว สีเขียวนะคะ ต่อไปมันก็จะเป็น เป็นอันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไรไม่รู้ น่าจะเป็นยางลบนะ เดี๋ยว เดี๋ยวแยมลองแกะมาให้ดูนะคะ แยมอาจจะพูดติดติดขัดขัดนิดนึงเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มันคืออะไรอ่ะ เป็นแบบเป็นสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย นี่ มันจะเป็นแบบเป็นคล้ายๆหลอดเหรอ หรือว่าเป็นที่ตกแต่งเฉยๆ ใครรู้นะคะก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวถ้าใครรู้นะคะ คอมเมนต์มาหน่อยนะ อันนี้แยมก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะคะ
คือแบบเห็นแยมพูดพูดมากอย่างนี้นะคะ แต่คือแยมก็แบบเป็นคนขี้อายมาก สำหรับไอ้นี่เนาะ อันนี้มันเป็นการอัดคลิปวิดีโออะแยมก็เอามาตัดต่ออะไรได้นะคะ
อันนี้มันก็เป็นเอ่อกระจกอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นลายนมเนาะ เป็นรูปนม กล่องนมนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เหมือนเดิมเลย งั้นขอแยมขอไม่แกะนะ อันนี้หรอ อันนี้ไม่แน่ใจ ใครนะคะที่อยากได้อันไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แยมอาจจะแจกเพื่อนๆก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ บางอันแยมอาจจะเอามาแจกนะคะ
โอ๊ย ทุกคนปากแยมแตกอะ ซุ่มซ่ามเองแหละ
อันนี้นะคะมันจะเป็นอะไรเหรอ คือตัวอะไร เพื่อนๆมันคือตัวอะไรคะเดี๋ยวแยมจะให้ดูรอบๆนะ ข้างล่างข้างบนนะคะอันนี้ข้างบน แล้วก็อันนี้คือข้างในนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนไข่อะไข่แตกอะไรประมาณนี้แบบเป็นกรอบแต่ไม่แน่ใจว่าแยมเข้าใจถูกไหมนะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะโล่งๆไม่มีอะไร ใครรู้นะคะสามารถคอมเมนต์มาหน่อยนะ มันคล้ายๆไอ้นี่เลยอะ คล้ายๆอะไรสักอย่าง แยมก็ไม่รู้อะ ไปชิ้นของต่อไปนะคะใครรู้อันนี้นะคะแยม คอมเมนต์มากัน <laughs> คอมเมนต์มากันหน่อยนะคะ ทุกคนเหลืออีกเยอะเลยคลิปนานเนาะ ไม่นานหรอกไม่ถึงสิบนาทีแน่นอน มั้ง นี่นะคะเขาก็ใส่อันนี้มาให้ด้วยเนาะเพื่อความตื่นเต้นนะคะ ก็ เหมือนเดิมอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ นี่แต่อันนี้มันจะเป็นแบบกล้วยนะคะไม่ใช่สตรอเบอรี่เนาะ เทปน่ารักนะคะเทปเทปนี่ ลายนี้เนาะ แล้วก็นี่จะเป็น กระดาษโน้ตนะคะอันนี้ไม่มีกาวในตัวนะคะเพื่อนลายนี้เลย อันนี้จะเป็นเทปลบความผิดนะ เทปลบความผิด เห็นไหม แยมก็ไปเร็วหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีของเยอะแยะมากมาย แบบมันเป็นมันก็ไม่ได้เยอะนะคะแต่เพื่อนแต่ว่า มันก็ไม่ได้เยอะมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันแบบมันมีของแบบนี้อันชิ้นเล็กๆนะคะมันก็อาจจะดูเยอะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทปลายนี้นะคะ คือร้านเขาอ่ะคุ้มแน่นอนเนาะซื้อไปสั่งมาได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกล้วยเนาะจะเป็นทรงกลมนะคะ สี สีออกน้ำเงินน้ำเงินเขียวๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรนะคะเพื่อนกรรไกรสีเขียว ใครไลน์มาเนี่ย ช่างมันก่อนนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น โพสต์อิทนะ ตรงนี้สิ เฮ้ย โพสต์อิทนะ มันก็จะเป็นลายลายแบบนี้เลยนี่ อันนี้เป็นสมุดนะคะเพื่อนๆสมุดเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะหมาหรืออะไรอย่าง ใครรู้นะคะก็คอมเมนต์มาหน่อยนะมาคุยกันได้นะคะ มันก็จะเป็นสมุดโน้ตเหมือนเดิมนะ โอ้ย เอาไปจดอะไรได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ อืมคืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพวงกุญแจ พวงกุญแจดอกไม้เนาะ เขาก็จะมีแบบเป็นพวกโฟมอะไรมาให้ด้วยนะคะ หมดยังเอ่ย ว่าแล้วคือแบบมีไม้บรรทัดกรรไกรเทปสติ๊กเกอร์ มันก็ต้องมีปากกานะคะเพื่อน ปากกาเนาะเฮ้ยเขาน่ารักอ่ะ นี่ เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้นะคะปากกาเขาอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นปากกาดำหรือว่าปากกาน้ำเงินนะคะหรือว่าปากกาแดง ก็เดี๋ยวแยมจะไปเทสให้นะคะ ไม่เอานะ ไปถัดไปเลยนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไปเรื่อยเนาะ
แยมนะคะก็เพิ่งเริ่มทำคลิปเนาะแยมก็ไม่อยากให้คลิปของแยมนะคะมีแบบยาวมากเกินไปเนาะคลิปของแยมนะคะก็มีประมาณสองถึงแปดนาทีนะคะก็ไปดูได้เนาะว่ามันไม่มีถึงสิบนาทีแน่นอน ถ้ามีนะคะก็มีแค่คลิปเดียว น่าจะเป็นคลิปตัดต่อวิดีโอเนาะ
ปากกาอีกแล้วนะคะเป็นปากกา รูปเอ่อการ์ตูนรูปอะไรสักอย่าง เห็นไหม ตัวปากกานะคะจะเป็นสีแดงเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมันจะเป็นแบบนี้อ่ะ มีสามตัวข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแยมจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันไหนที่แยมไม่รู้นะคะแยมก็จะแกะให้เพื่อนๆดู อันไหนที่รู้แล้วก็แยมก็จะผ่านไปเร็วๆเลย แล้วแล้ว ทำไมแยมปัญญาอ่อนอย่างนี้ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็น คล้ายๆกับอะไรอ่ะเพื่อนๆรู้เพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะ มันจะเป็นตารางตารางแบบนี้เลย ชัดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็น่ารักอยู่นะคะ เขาให้แบบเป็นจดบันทึกน่าจะเป็นรายวันอะไรสักอย่าง ก็ไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์เนาะ ลายจะตามด้านหลังนะคะ เห็นไหม นี่ ต้องให้โฟกัสเนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นเทปเนาะแยมจะไปเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ โต๊ะรกมาก นี่นะคะจะเป็น ปากกาอีกแล้วเนาะ ลายการ์ตูนก็ลายการ์ตูนนี้เลย อันเนี้ย เพื่อนๆสามารถมาพูดคุยกับแยมได้ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแยมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะ อันเอ่อคอมเมนต์ไหนที่แยมไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้อีกแล้ว แต่เหมือนมันจะเป็นรูป ไดโนเสาร์หรอหรืออะไรสักอย่าง ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ตกเลย อันนี้นะคะจะเป็นเทปเนาะ เทปสีเขียวนะคะ อันนี้เนาะจะเป็น สติกเกอร์ซองนะคะเพื่อนๆสติกเกอร์ซองเนาะ อันนี้แยมก็ไปเห็นใน Lazada นะคะ แต่คือแยมอันนี้แยมสั่งใน ไอ จี เนาะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดีใจไหม อันนี้นะคะจะเป็นปากกาเนาะ เป็นปากกา โอโวคาโดนะคะ จะเป็นลายสีเขียวๆแบบนี้เลย มันก็จะเป็นปากกาเจลนะคะ
เหลืออีกประมาณ ห้าอย่าง
อันนี้นะคะจะเป็น ปากกาแดงเนาะเนี่ยเออลายเชอรี่นะคะ ลายเชอรี่ น่าจะเป็นปากกาหนีบน้ำเงิน โห อันนี้นะคะจะเป็นโพสจะเป็น น่าจะเป็น Post-it เนาะ ลายนี้นะคะ ได้เยอะมากเลย หนามาก ต่อไปนะคะจะเป็น ปากกาเนาะ เยมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่กับพ่อของเยมกลับมา <laughs> อันนี้นะคะเพื่อนๆจะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ไม่มีกาวในตัวเนาะ สีฟ้าๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเทปอีกแล้วเนาะ
อันนี้คืออะไร เขาน่าจะแบบมามาตกแต่งกล่องให้
คน ก็นี่นะคะ มันก็จะมีเป็น เข็มกลัดแบบนี้ให้เนาะ เห็นไหมนะ แล้วก็จะมีเทป เทป แล้วก็ น่าจะเป็นกิฟต์หรือว่าคลิปหนีบกระดาษอะไรไม่รู้ แต่มีประโยชน์นะคะ เป็นหัวใจ แล้วก็ เลยนิดเดียวแล้ว ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็น เข็มกลัดเนาะ เพื่อนๆว่าคุ้มไหมคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าคุ้มนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ที่นับนับเนาะมีประมาณ สามสิบ กว่าอย่างเนาะ มันต้องคุ้มอยู่แล้วแหละ ใช่ไหม ไปค้นมานะคะ มีเข็มกลัดมาอีกหนึ่งอัน นี่ ก็หมดไปแล้วนะคะกับ กล่องสุ่มของเราเนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ นี่ชื่อร้านเลย ก็เพื่อนๆสามารถไปสั่งมาได้นะคะ เขามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ กับการโอนเงินนะคะ มีแบบธนาคารทุกธนาคารโอนได้นะคะ Wallet ไม่แน่ใจเนาะ น่าจะมีนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อกลับไปได้เนาะ เดี๋ยวแยมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสนใจเพื่อนๆก็ไปสั่งได้เนาะ อย่าลืมให้เครดิตแยมนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ แยมก็ขอลาไปก่อนเนาะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แยมด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแยมจะมารีวิว ขาตั้งกล้องนะคะ